ต้มน้ำฮ้อนชงกาแฟจ้าพี่น้องค่ะ ใส่ฟืนอยู่สวนเนาะค่ะ ใส่วิถีชีวิตแบบพอเพียงแบบสิ่งที่เฮามีเนาะค่ะ เก็บเอามาใส่ให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ใส่ฟืนนะคะ ใส่ฟืนต้มน้ำ ใส่ฟืนต้มน้ำในกาเนาะค่ะ เพื่อชงกาแฟ อยู่แบบง่ายๆนะคะ เฮาจับสิ่งที่เฮามีเอามาใส่ให้เกิดประโยชน์นะคะ บ่ต้องไปใส่แก๊ส บ่ต้องไปใส่ไฟฟ้านะคะ พลังงาน 0 บาท ง่าไม้ฟืนอยู่ในสวนเฮาหลายมากมายเนาะค่ะ เอามาเฮ็ดให้มีมูลค่ากับตัวเฮาเองนะคะ แป๊บเดียวก็ฮ้อนเลยค่ะพี่น้องนี่ เริ่มจะฮ้อนแล้ว แป๊บเดียวนะคะ ต้มบ่โดน เฮาบ่ได้ใส่น้ำหลายเนาะค่ะ ไฟลุกนี่มันจะฮ้อนไว มากินกาแฟอยู่ในสวนนำแม่เพ็ญเด้อค่ะเด้อ อากาศดีจ้ามื้อนี้ บ่ฮ้อนแฮงจนเกินไปนะคะ ฝนบ้านแม่เพ็ญก็บ่ตกนะคะ ตกพอรินๆ บ่พอสิเป็นหยังให้ ก็ขอส่งกำลังใจให้พี่ๆน้องๆทั้งภาคเหนือเนาะค่ะ ที่น้ำท่วม ส่งกำลังแรงใจให้ทุกๆคนทุกๆท่านสู้ๆเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ อุทกภัยมันบ่ได้บอกเฮาล่วงหน้าเนาะค่ะ บ้านทั้งพุ้นท่วม บ้านแม่เพ็ญแล้ง ก็ทำใจนะคะ ทำใจคือกันว่าปีนี้สิได้เกี่ยวข้าวบ่ ขอบคุณนะคะ ส่งแรงใจให้ทุกท่านค่ะ